วันนี้มีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็น Isuzu D-Max อันนี้เป็น สามพัน นะครับผม สามพัน Blue Power ปี สองพันสิบแปด นะครับ หน้าแท้ตรงรุ่น คันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับผมรถปี สิบแปด นะครับ เรามาเปิดราคากันอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สามพัน Z Prestige ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดในโฉมนี้นะครับผม ถ้าท็อปกว่านี้ก็คือจะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นชุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผม ไฟ daylight เต็มโคมนะครับ แล้วก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมพร้อมกับคิ้วยาวๆ ขึ้นมา สุดโคมไฟนะครับ แล้วก็ตัดหมอกเนี่ยก็จะมีเป็นงานโครเมียมอยู่ด้านข้างด้วยนะครับอ่ะมาดูเรื่องของล้อแม็กกันต่อนะครับ อันนี้จะเป็นล้อแม็กใหม่นะครับผม ล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ จัดให้กับคุณลูกค้าคือแถมไปเลย อ่า แล้วก็มาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะเป็นอันนี้เขาน่าจะเปลี่ยนโลโก้มานะครับ เป็นโลโก้แดง แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยถ้าเป็น Z Prestige นะครับ ก็คือจะปรับแล้วก็พับไฟฟ้าได้นะครับ มีไฟเลี้ยวมุมกระจกให้ อ่า แล้วก็จะเป็นปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกในตัวนะครับ คิ้วกันสาดติดตั้งเรียบร้อย บันไดข้างนะครับ แล้วก็ติดตั้งที่ครอบมือเปิดนะครับผม ตัวกันรอย มาให้เรียบร้อยนะครับ และที่สำคัญคันนี้ก็คือจะได้เป็นรถเกียร์ออโต้นะครับ ราคานี้เกียร์ออโต้ถือว่า ไม่แพงเลยนะครับผม อาจจะได้เป็นกุญแจดอกรีโมทครบนะครับ สองดอกแบบนี้ อ่า ข้างในก็จะเป็นงานหุ้มหนังนะครับ กระจกไฟฟ้า อ่า แล้วก็กระจกมองข้างได้ปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟได้อะไรได้ แล้วก็มีการเลื่อนถลายนะครับ ด้านนี้จะเป็นตัวควบคุมความเร็วนะครับ แล้วก็ด้านโน้นก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องจอเครื่องเล่นนั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวภายในเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนเบาะจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ อ่า แล้วก็เบาะฝั่งคนขับเนี่ยปรับไฟฟ้านะครับ อ่ะโอเคครับ มาดูกันต่อ ก็พื้นด้านล่างนะครับผมก็ปูปูหนังมาแล้วนะครับ ปูหนังมาแล้ว แล้วก็พร้อมกับเอ่อเอาผ้ายางเดิมนะครับ มาทับไว้เหมือนเดิม อ่า มีให้ครบนะครับ เป็นงานหนังสีน้ำตาลรอบคัน โอเคครับ มาดู ส่วนอื่นกันต่อนะครับผม ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ทั้งสี่ล้อนะครับผม อ่า แล้วก็เชสซีช่วงล่างนะครับ สวยๆ ไม่มีสนิม ไม่มีผุนะครับ แล้วก็เจ้าของเดิมนะครับ ก็เปลี่ยนท่อมา เป็นท่อเลสออกท้ายปลายไดนะครับผม อ่า เป็นปลายไทเทเนียม นะครับ อ่า ถ้าเราจะโชว์ท่อก็ต้องเอากันชนท้ายออก <laughs> นั่นเอง แล้วก็จะเป็นโลโก้นะครับ เป็น Z Prestige อ่า พวกอะไรต่างๆอยู่ครบนะครับ ไฟท้ายสวยงาม ไม่มีแตกร้าว มาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะครับ จะอยู่ที่เดียวกับมือเปิดตรงนี้นะครับ แม็กไลเนอร์มีให้ครบเลย อ่ะ มาดูด้านนี้กันต่อนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับผม พวกช่วงล่างสีสันนะครับ สวยงามสีก็คือได้เป็นสีขาวมุกนะครับ อ่า ยางอะไหล่นี่คือใหม่ๆเลย อ่า เส้นเขียวเส้นแดงยังอยู่ครบนะครับ อ่าแวะดูด้านนี้สักนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปดูออปชันภายในกันต่อ นะครับเนี่ยพวกแผงประตูพวกอะไรพวกนี้นะครับนี่ก็เป็นงานหุ้มหนังอ่าสีก็เป็นสีดำเงานะครับ ถ้ามือเปิดก็จะเป็นมือเปิดโครเมียม โอเคครับมาดูกันต่อ ส่วน ฝั่งนั้นนี้ก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าเรื่องของเบาะคู่หน้านะครับก็คือจะปรับไฟฟ้าข้างเดียวนะครับอีกข้างหนึ่งก็จะเอ่อปรับธรรมดานะครับปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นไปสตาร์ทรถให้ดูแล้วกัน รับรองได้ว่าสวยถูกใจแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญได้เป็นเกียร์AUTO ด้วยอ่า เหยียบเบรกกดสตาร์ทง่ายๆนะครับ และคันนี้รถปี สองพันสิบแปด เครื่อง สามพัน ออโต้เลขไมล์วิ่งอยู่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้า ให้ดูที่เลขไมล์ก่อน เลขไมล์ เจ็ดหมื่น โลนะครับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อย กว่าโล อ่าแล้วก็ด้านนี้ก็คือแจ้งไปแล้วนะครับเป็นระบบควบคุมความเร็วนะครับผมถุงลมนิรภัยคู่หน้าแล้วก็เป็นมัลติฟังก์ชันด้านนี้ปุ่มสตาร์ทด้านนี้นะครับผม อ่าโอเคครับแล้วก็มารีวิวกันที่เรื่องจอกันต่อเป็นจอทัชสกรีนนะครับผม อ่ามีโหมดให้เลือกเล่นเยอะแยะมากมายแล้วก็มีระบบนำทางในตัว นะครับเนี่ยคือ Z Prestige ก็จะมีในส่วนของเรื่องเบาะหนังนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันจอเครื่องเล่นนะครับแล้วก็จะเป็นระบบนำทางในตัวอ่าแล้วก็มาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะครับ อ่าใช้งานง่ายนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือได้เป็นเกียร์AUTO นั่นเองนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นเกียร์AUTO ราคา เท่านี้รับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับผมพวกนี้ก็เป็นงานหนังหมดเลยนะครับ อ่าแล้วก็ในเก๊ะนี้นะครับผมเก๊ะก็มีเป็นอันนี้มาเล่มเดียวนะครับผมเป็นสมุดรับประกันนะครับแล้วก็อีกอันนึง อันนี้เป็นใบตรวจเช็คจากทางเรานะครับ อ่าแล้วก็ เก๊ะตรงนี้ช่องชาร์จไฟอะไรมีให้ครบนะครับตรงนี้ก็เป็นงานหุ้มหนังอันนี้เป็นงานหนังนะครับผมแล้วเก๊ะตรงกลาง อ่าเปิดเด้งปกตินะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องด้านนี้ นะครับ อ่ามีกระจกสองหน้าให้ถุงยังไม่ได้แกะเลยมีให้ด้านหนึ่งนะครับแล้วก็มีไฟเพดานไฟหัวเก๋งพร้อมเลยนะครับฝ้าเพดานก็มีรอยเจิมให้เหลือจางๆแล้วนะครับ อ่าแล้วก็อธิบายนิดนึงนะครับผมบางทีแบบลูกค้าที่เอ่อ สงสัยว่าทำไมตรงนี้ไม่มีคือของเดิมศูนย์เนี่ยเขาไม่ได้ให้มานะครับเพราะว่าฝั่งคนขับเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องโหนนะครับผมเวลาขึ้นรถเนี่ยดึงแค่ตรงนี้ขึ้นมาพอนะครับส่วนถ้าเป็นคนนั่งเนี่ยก็คืออาจจะมีมือโหนให้ทุกทุกมุมนะครับทุกทุกประตูอ่ะขออภัยด้วยเพราะว่าฝั่งคนขับเนี่ยก็คือเขาจะไม่ให้โหนเขาจะให้แบบจับพวงมาลัยแบบนี้นะครับอ่าที่โหนก็คือไม่จำเป็นนอกจากว่าถ้าอยากติดตั้งหรือใส่ของแต่งก็ได้แต่ว่าแบบบางทีเวลาเราขึ้นลงเนี่ยหัวอาจจะกระแทกได้นะครับ อ่ะก็ภายในก็คงมีกันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู เครื่องยนต์กันต่อนะครับว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับ อ่ามาดูกัน สามพัน Blue Power นะครับ ก็มีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่องให้นะครับผมแบตเตอรี่แอร์ไฟนะครับต่างๆรับประกันให้ทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็เอ่อพวกน็อตแก้มน็อตฝากระโปรงนะครับอยู่เหมือนเดิมไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับ อ่ามีเบรก เอ บี เอส ให้อะไรให้เรียบร้อยนะครับ สุดคุ้มนะครับกับรถคันนี้ อ่ะโอเคครับก็ฝากกันไปด้วยนะครับผมก็ในส่วนเรื่องค่าจัดไฟแนนซ์นะครับค่าโอนทะเบียนพรบภาษีฟรีนะครับผมออกรถจัดยอดได้เต็มอย่างแน่นอนนะครับก็ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอย้ำราคากันอีกทีหนึ่งนะครับกับ เอ่อ isuzu ปี สองพันสิบแปด นะครับผมเครื่องยนต์ สามพัน Z Prestige เกียร์ออโต้คันนี้นะครับราคาเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสนใจติดต่อเข้ามาได้ที่ KRsmartCar ครับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ